โอ้โหไปเอาตั๋วอยู่
พยายามไปไม่ต้องไม่ต้องใช้เราเที่ยวครบวงจรหมดเลย
ไม่ต้องเหรอ แบบ รวมได้เลยนะฮะ
รวมเลยสมมติว่าเราเราจ่ายพันหนึ่งเนี่ยเราเที่ยวได้หมดคุณจ่ายร้อยหนึ่งก็เข้าไปแล้วไปนอนพักกินข้าวตอนนี้ขึ้นดีกว่าอยากไปแล้ว
ครับอืม นี่ นี่เที่ยวนี้เราเป็นแขกของการท่องเที่ยวฮะเขาเลยเขาเลยดูแลเราเนี่ยคุณผู้ชมผู้จัดการขับให้เองเลยนะเที่ยวนี้คุณผู้ชมคุณนิรุต
ผมอยากขึ้นรถไฟมากเลย
เป็นแขกคนสำคัญของมณฑลเลยนะไป
แขกรับเชิญ
ไปเที่ยวกันเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าข้างในมีอะไรบ้าง ผู้ชม นี่พาลัดล้อเข้าไปซอกเขานะฮะแล้วอุทยานนี้ปลูกแต่ต้นไม้ปลูกแต่ดอกไม้แปลกๆที่แบบผัดกันออกไล่กันมาเลยนะฮะทุกเดือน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 ทุกโอ้โห
ไม่ให้เบื่อไม่ให้เหงา
ไม่เบื่อเลย
นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม
นั่นไง
ที่เรา
ครับ
ไม่ได้ต้องการออกแรงอะไรมาก คือเข้ามาเนี่ยเราซื้อที่พักที่พักกับอาหารไว้ก่อน
ครับ ครับ
แล้วเราก็มาเลือกเอาแต่อย่างเงี้ยเราก็เสียตังค์เพิ่มแต่ว่าแบบทุกคนแบบซื้อเหมารวมเลย
อ่า ครับ อ่า
เหมาก็จะมีรถไปจอดจอดมีกิจกรรมให้เล่นมามานั่นคือคนที่อยู่หลายวันเฉพาะแบบเดือนพฤศจิกาเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ย
ครับ ครับ โอ้โห
ดอกไม้จะเปลี่ยนไปเรื่อยที่เนี่ย
เปลี่ยนไปเรื่อยมาได้ตั้งแต่เดือนแปดเดี๋ยวจะไปถึงช่วงที่ปลูกต้นดอกไม้ที่ผมบอกก็คือโมแฮคุณผู้ชมฮะเดือนสิงหาคมนะฮะเริ่มมาแล้ว
ในอุทยานเนี่ย
นะครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงพุ่ง
เหมือนกับบ้านเรา เหมือนกับบ้านเราผมนึกชื่อไม่ออกเขาออกขึ้นมาเป็นแท่งมาแล้วก็เป็นสีขาว
ครับ เนี่ยเนี่ยโมแฮ เนี่ยหลุดมาจากทุ่งดอกโมแฮสี
สีม่วงสีม่วงี
บานเย็นส แดงสีม่วงนะฮะนะฮะมาตรงนี้ก็จะมาเป็นทุ่งสีเหลืองแล้วดอกอะไรฮะเนี่ย
ทานตะวันน่ะดิ
ทานตะวันคุณผู้ชมอันนี้เราคุ้นกันดีก็จะมาในช่วงท้ายๆก่อนเข้าฤดูหนาวนะฮะก็มาเดือนสิบเอ็ด
พวกนี้สามเดือนก็ออกดอกแล้วสวยแล้ว
อ่าเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดโดยประมาณนะครับตุลาเนี่ยจะมาดอกหลายดอกเลยมาที่เนี่ย
เนี่ยกันยาก็เริ่มแล้ว
ครับ
อันนี้เป็นสถานีของ สไลเดอร์
นี่นี่เออตรงนี้หนึ่งกิจกรรมคุณผู้ชมนี่หลังคุณผู้ชมเนี่ยตรงนี้เลย
ห่วงยาง ห่วงยางนั่งห่วงยางแล้ว แล้วสไลด์ไปนู่นเลยสีสีเต็มไปหมดเลยดูเลยเป็นพันห่วงเลย
นี่ เมื่อกี้ผมลงกระดานลื่นลงมาแล้วอันนี้เนี่ยเป็นเรือยางนะกระจกแค่นี้เองสูงจากพื้นแค่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สามศอก สามศอก
ตอนขึ้นมาห่างสามศอกเนี่ยเนี่ยมองนี่ก็กี่ศอกแล้วเนี่ย
สวยจริงนะสวยจริง บอกคุณนิรุตหน่อยไปเที่ยวกันอันนี้เจ๋งนี่เขามาส่งสถานีนี้แล้ว
ไปเลย ไปเลย
ไปเลยรอรอก่อนรอก่อนฮัลโหลรอก่อนไปด้วยไปด้วยไปด้วย
มา เอา มา เราจะไปจะไปล่องเดี๋ยวไปล่อง
ไปไหม
เออ
ไปไหมคุณผู้ชมเชิญนะ
ไปชุดนี้ก็ได้เพราะไม่เปียก
เออไปล่องกันดีกว่าคุณผู้ชมเชิญครับเขาทำกิจกรรมใหม่น่ารักมากนะเขาเห็นเราอาจจะมีคนบ่นว่าลงกระดานกระดกแล้วอาจจะแสบก้นเก็บก้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอาคอนเซปต์เนี้ยมาวางไว้ตรงนี้โดยการมีกระจกเหมือนเดิมเอาเรือแพยางแพชูชีพอะวะแล้วสไลด์เอาน้ำหล่อคุณผู้ชมแล้วก็เที่ยวเลาะเขาไปเรื่อยๆสนุกมากชุดนี้ก็ลงได้สบายไม่เปียก
เจ็บเจ็บก้น เยอะ อื ม อ่า ได้ อย่างนี้สู้เพราะว่ามันมองไม่ทะลุเพราะว่าไอ้ไอ้เรือมันบังอยู่
ไปไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวไปเที่ยวกันตรงนู้นดูที่ว่าจะสนุกไหมคุณนิรุตไปแล้วนะไปไปเที่ยวกันคุณผู้ชมเชิญ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะผู้ชม
ลาก่อน
ไม่ได้กลัวหรอกอย่างนี้มันมองไม่เห็นข้างล่าง bye bye
<laughs> ลาก่อน
ไปสนุกด้วยกันครับไม่ลาก่อนไม่ลาก่อยลาก่อย
ลาก่อน <laughs>
อี
สวยมากคุณนิรุตไปไหนเนี่ยถ้ามาถ่ายรูปด้วยกันตรงนี้นะ โอ้โห จะแบบคุณผู้ชมนะขาคุณนิรุตเจอนะจะถ่ายรูปด้วยกันตรงนี้จะสวยมากเนี่ยดูดิ
ไป
ตกใจโอ้ยอยู่ยังมายังไงเนี่ย
ก็เมื่อกี้สไลเดอร์เรือยางนั่นน่ะแพยางน่ะมันพาผมกระเด็นมานี่เลย
โอ้โห ครับ โอ้โห
มาอยู่ในมวลดอกไม้เลย
คุณผู้ชม
โอ้โห
เรือยางนี่นะ
สนุกมาก
เข้าโค้งน้ำสุดยอดเลยเราลงตามหลังผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด
ไม่นี่ตามหลังผู้ใหญ่ไม่เปียก
ใครบอก
เปียกไหม
ไม่เหลือ ยังมาลงตรงนี้
สรุปว่าเปียกไหม
เละ
เปียกครับ
เปียก สนุกมากเป็นกิจกรรมการเที่ยวบนอุทยานชมซอกเขาลงมาโอ้โหคนจีนออกแบบการเที่ยวนี่แบบนี้เลยกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้ฮะลีลามีโอ้โหสุดยอด
แต่ แต่ท่านผู้ชมครับมันไม่อันตรายอะไรเลยบอกว่าเล่นได้เพราะว่าแพ
ครับ
ลำหนึ่งเนี่ย
ครับ
ขึ้นได้สองคน
แค่สองคนเท่านั้น
คุณแม่ก็ดูคุณลูกหรือคุณพ่อดูคุณลูก
ครับ ครับ
หรือว่าคุณพ่อดูคุณแม่ไป
นี่มาเที่ยวที่นี่คุณผู้ชมฮะบอกเลยหน้าร้อนมาเที่ยวได้คุณผู้ชมกุ้ยโจวสวยมากกุ้ยโจวเขาสวยๆรับรองว่ากุ้ยโจวจะพาให้คุณผู้ชมมาแล้วไม่ผิดหวังทั้งปี
เรารัก กุ้ยหยางเข้าไปซะแล้ว
นี่
รักมาก
นะครับคุณผู้ชมนี่คือเรื่องราวของลีลามีครึ่งชั่วโมงเต็มอิ่มนะฮะผมเอณัฐพงศ์รับอาสาพาคุณผู้ชมเที่ยวพา วี ไอ พี คุณนิรุตศิลยาเที่ยว
ขอบคุณมากพี่เอกครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับ
ขอบคุณที่มาเที่ยวด้วยกัน
ขอบคุณสำหรับความสุขที่ให้แล้วก็ได้ทำอะไรที่ในชีวิตไม่เคยทำมาก่อน
นี่ นี่
นอกจากนั้นแล้วที่ดูแลต้อนรับเรามาดามลู่
ครับ
แล้วก็คุณเกรียงไกรที่ดูแลเรื่อง
อ่าพันธมิตรเราที่ฝั่งเมืองจีนครับ
พันธมิตร ใช่ที่ฝั่งเมืองจีนและขอบคุณนายแอร์ที่ส่งเราตรงจากกรุงเทพสองชั่วโมงสี่สิบห้านาทีลงมาที่
บินตรงลงที่นี่เลยลงที่กุ้ยหยางเมืองเอกของกุ้ยโจวคุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าไปไหนกันอย่าลืมติดตามชมเรานะครับพบกันใหม่ที่นี่เวลาเดิมวันนี้สวัสดีครับ
กุ้ยหยางเลย โจ สวัสดีและขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณครับคุณรุตครับ
ขอบคุณพี่เอ๋มากๆครับ
สนุกมากเดี๋ยวไปเล่นอีกรอบ
มาเที่ยวแบบเราบ้างเชิญครับ ดูจบแล้วถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะครับ
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดย Image Holiday